กลับเข้าสู่รายการสองแควยามเช้าในช่วงนี้นะครับสำหรับคุณผู้ชมท่านใดที่รักการปั่นจักรยานนะครับอยากจะให้มาร่วมงานนี้ด้วยกันซึ่งจะมีการจัดในเร็วๆวันนี้ครับกับงานปิดเมืองปั่นเปิดเมืองกินเยือนถิ่นสองแควครับวันนี้จะมาร่วมพูดคุยนะครับกับกรรมการที่ปรึกษาหอการค้าจังหวัดพิษณุโลกคุณวิเศษวชิราศรีสิริกุลรวมถึงอาจารย์จากโรงเรียนสินหมินนะครับคุณครูเบญจาชินประภาสและรองประธานชมรมจักรยานเพื่อสุขภาพนะครับหรือว่าเป็นชมรมจักรยานเพื่อสุขภาพจังหวัดพิษณุโลกอาจารย์ปราโมทเฉลิมสุขนะครับที่จะมาพูดคุยกันในวันนี้ครับขอต้อนรับทั้ง3ท่านนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ะ นะคะเดี๋ยวจะไปปิดเมืองปั่น
ครับ ใช่
<laughs> ปิดเมืองปั่นเปิดเมืองกินเยือนถิ่นสองแควก่อนอื่นถามที่มาที่ไปของกิจกรรมก่อนเลยค่ะ
ครับ ต้องเรียนอย่างนี้ครับว่า ที่มาของกิจกรรมนี้
ครับ
เป็นกิจกรรมที่ตอนนี้กระแส ของโลกการออกกำลังกายอ่ะ
ค่ะ
ค่อนข้างเยอะนะฮะ
อืม
ซึ่งพิษณุโลกเองเนี่ยเราก็มีนักปั่นอยู่ค่อนข้างมาก
ค่ะ
แต่ที่สำคัญเนี่ย ทั้งประเทศก็เยอะ แต่ทำยังไงจะให้เขาเนี่ยมาบ้านเรา
อืม
คำว่าปิดเมืองปั่นเนี่ย คือเราอยากจะบอกคนทั้งประเทศว่าถ้าคุณมาปั่นเมืองพิษณุโลกเนี่ย คุณจะได้รับความปลอดภัยเหมือนปิดเมืองให้เขาปั่น
อื
อ๋อค่ะ
นะ
ม
แล้วเปิดเมืองกินเนี่ยหมายความว่ายังไง พิษณุโลกเป็นศูนย์ราชการ
ค่ะ
ครับ
มีร้านอาหารเยอะมากมีทั้งภัตตาคารมีทั้งอาหารจานเดียว
ค่ะ
ที่อร่อยอร่อยและที่สำคัญราคาไม่แพง
ครับ
ราคาไม่แพงนะครับเราก็อยากจะบอกว่าถ้าทุกท่านมาเนี่ย ทั้งประเทศมาเมืองไทยเนี่ย นะฮะ เขาสามารถหาของอร่อย มากินได้ราคาพิเศษนะฮะ เยอะมากฮะต้องเรียนว่าประมาณสัก 400-500 ล้าน
ค่ะ
นะฮะแล้วสุดท้าย เยือนถิ่นสองแควเราบอกว่าพิษณุโลกมี คำหนึ่งนะคือสองแควคือเมืองพิษณุโลก
อืมค่ะ
ซึ่ง บอกว่าคนทั้งประเทศเนี่ยยังมีอีกเยอะที่ยังไม่รู้ว่าพิษณุโลกอยู่ตรงไหน
อืมค่ะ
เราอยากเชิญชวนให้เขามาเมืองพิษณุโลกมาปั่น
ค่ะ
แล้วมากินนะครับ
อืม
ขอบคุณมากครับ
อืมก็เลยเป็นที่มาที่ไปของโครงการ
ครับ ครับ
อยากจะดึงดูดนักท่องเที่ยวโดยเฉพาะนักปั่นมาพิษณุโลกกันเยอะๆ
ใช่ฮะ นักปั่น ใช่
ค่ะ
ก็เห็นว่าการปั่นจักรยานไม่ใช่แค่เป็นกิจกรรมเพื่อสุขภาพนะแต่ว่ามันเป็นในเรื่องของเศรษฐกิจเนาะมันจะมีการ
กระตุ้นเศรษฐกิจ
ค่ะ
สร้างความคึกคักเห็นได้ข่าวมาว่าจะมีการลดค่าใช้จ่ายในเรื่องของการพักโรงแรมด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ ใช่ครับคืออย่างนี้ฮะ
ใครที่มาปั่น
จะเรียนอย่างนี้ครับว่าหอการค้าเนี่ยเวลาทำอะไรเนี่ย
ครับ
มันคิดเยอะกว่า
อืม
ปกติ เราอยากจะเชิญชวนคนทั้งประเทศมาเยือนถิ่นเราเนี่ยเราก็จะบอกคนพิษณุโลกว่า
ค่ะ
เฮ้ยเราชวนคนทั้งประเทศมานะ ห้าม ตีหัวเขา
อื
อ๋
ห้าม
ม
อ
เชื้อเอาเปรียบเขา
ค่ะ
ครับ
เราอยากให้เขามาเกินกว่าหนึ่งครั้ง งั้นมาแล้วเนี่ยประทับใจคนพิษณุโลก เราก็เชิญชวนคนพิษณุโลกว่าหนึ่งโรงแรมเนี่ยการค้าของดีเมืองพิษณุโลกเรามอบป้ายให้
ค่ะ
พวกนี้มีประมาณอยู่ 300-400 ล้าน
ครับ
เราบอกร้านพวกนี้ดังกล่าวว่าถ้าคนปั่นจักรยานมากินเนี่ย ช่วยอย่าฟันราคาเขา
อืม
และที่สำคัญ เรากำลังอาจจะเอากลุ่มพวกนี้เนี่ย มาออกร้านให้กินฟรีด้วย
อ๋อ
อ๋อเหรอคะ
ครับ
กินฟรีเลยให้กินฟรีเลย
กินฟรีบางส่วน
อ๋อบางส่วน
คืออย่างนี้ฮะคืออย่างนี้ฮะ
อ๋อ
ในเวลาที่ปั่นจักรยานเนี่ยก่อนลงเดี๋ยวจะให้ทางนี้เขาคุยเรื่องอีกทีว่าตอนเช้าเนี่ยก่อนปั่นเนี่ยเรามีร้านอาหารอร่อยมาเปิดให้ชิมฟรี
ค่ะ ค่ะ อืมค่ะ
เสร็จแล้วปั่นเสร็จก็ชิมให้ฟรีอีกชิมฟรีอีกแล้วกลางคืน
ครับ
เรามีคอนเสิร์ต เราจะมีร้านค้าเนี่ยของอร่อยเนี่ยบางท่านกินแล้วเนี่ยโอ้โห10 ล้านยังไม่จุใจ
ค่ะ
อืม
เรามีอีก100 ล้านมาเปิดให้เขากินแต่พรุ่งนี้จะเสียเงินในราคาพิเศษนะฮะครับ
โอ้โห อืมค่ะ
อันนี้ก็เป็นเรื่องของมากกว่าการปั่นนะครับถ้าพูดถึงคำว่าปิดเมืองปั่นเนี่ยหลายคนอาจจะตกใจเอ๊ะปิดเมืองนี่
ครับ
ห้ามการจราจรเลยเหรอ
อาจ ใช่หรือเปล่าหรือว่าต้องใช้ถนนสายไหนบ้างที่ใช้ในการปั่นบ้างครับต้องถามท่าน
ครับ
รองประธานชมรมด้วยครับ
ครับ สำหรับเส้นทางการปั่น
ครับ
เราแบ่งประเภทนักปั่นก่อน เราจะมีอยู่2ประเภท
ค่ะ
ประเภทแรกเนี่ยก็สมัครเป็นแบบ VIP
อืม
VIP เนี่ยมีระยะทางให้เลือกที่ท่านจะลงปั่นระยะทางในเมืองพิษณุโลกเนี่ยประมาณ9กิโลเมตร
ค่ะ
หรือว่าถ้าท่าน ฟิตพอนะครับอยากจะทดสอบความสามารถตนเองเรามีเส้นทางอีกเส้นทางนึงให้เลือกคือระยะทาง65กิโลเมตร
โอ้โห
ครับ65กิโลเมตรเนี่ย ก็จะปั่นตั้งแต่ หน้าศาลากลางจังหวัดพิษณุโลกที่เป็นสถานที่ปล่อยตัวเป็นจุดสตาร์ท
ค่ะ อืมค่ะ
ครับเราก็ปั่นไปบนเส้นทางทางหลวงหมายเลข12สายพิษณุโลกลมสักไปจนถึง หน้าค่ายสฤษดิ์เสนา
ค่ะ
กรมรบพิเศษที่4นะครับก็มีเส้นทางทั้งทางลาบแล้วก็ขึ้นภูเขาอีกสักประมาณ 4-5 กิโล
ครับ
นะครับก็เป็นเส้นทางที่ท้าทายแล้วก็สวยงาม
ค่ะ
นะครับก็ รุ่น VIP เนี่ยค่าสมัคร 1,000 บาทนะครับ
ค่ะ
สามารถจะเลือกลงปั่นว่าท่านอยากจะปั่นระยะสั้นปั่น เล่นๆสบายๆชมเมืองพิษณุโลก
ครับ
หรือว่าท่านจะปั่นท้าทายความสามารถของตนเอง 65 กิโลเมตรก็เลือกได้ นะครับ เราเริ่มกิจกรรมในวันปั่นวันที่ 5 กุมภาพันธ์
ค่ะ
พ.ศ. 2560 เนี่ย ที่หน้าศาลากลางจังหวัดพิษณุโลกคณะกรรมการ ที่ดูแลเรื่องการปั่นเนี่ยก็จะไปพร้อมต้อนรับประมาณ เวลา 5:30 น.เป็นต้นไปเพราะว่าอาจจะมีนักปั่นบางท่านที่ยังไม่พร้อมมาลงทะเบียน ก่อนวันล่วงหน้า1วันก็มา ลงทะเบียนช่วงเช้า ครับ กิจกรรมตอนก่อนเริ่มการปั่นเนี่ยเราก็มีการ เลี้ยงอาหารเช้าสำหรับผู้เข้าร่วมกิจกรรมและผู้ติดตามด้วยครับมันเป็นธรรมเนียมของการปั่นจักรยานคือว่า
ครับ
เราไม่ได้จำกัดว่า ใครปั่นก็ทานได้ใครไม่มาปั่นทานไม่ได้ไม่นะครับทุกอย่าง เจ้าภาพดูแลหมดทั้งผู้ติดตามแล้วก็ผู้มาเชียร์นะครับ ก็ จะเริ่มปล่อยตัว เวลาที่กำหนดการไว้ก็คือเวลา 7 นาฬิกาครับ 7 นาฬิกานี่ก็จะเริ่มปล่อยตัวระยะไกลก่อน ระยะไกลก็ 65 กิโลเมตรเนี่ยเริ่มจากหน้าศาลากลาง ก็เสร็จแล้วก็เลี้ยวซ้ายขึ้น ผ่านหน้าวัดใหญ่นะครับเข้าสู่ทางหลวงหมายเลข 12 ก็ ตรงตลอดเลยครับผ่านสามแยกขนส่งสามแยกเรือนแพ
ค่ะ
สามแยกโคกช้างผ่านสี่แยก อินโดจีน ผ่านสามแยกซีพี
ค่ะ
แล้วก็จะไปถึงจุดให้น้ำที่1เนี่ยจะอยู่บริเวณหน้าปั๊มปตท.ก่อนถึงที่ทำการอำเภอวังทอง
อืม
แล้วก็ ปั่นตรงผ่าน สามแยกวังทองขึ้นเขาไปกลับตัวที่หน้า ค่ายสฤษดิ์เสนาตรงจุดกลับตัวพอกลับตัวเสร็จปุ๊บก็จะมีจุด ให้น้ำเป็นจุดที่2สำหรับนักปั่นเพื่อจะได้สร้างความสดชื่นมีกำลังปั่นกลับนะครับปั่นกลับมาจนผ่านสามแยกวังทองมาถึง หน้าบริเวณปั๊มปตท.เดิมที่เป็นจุดให้น้ำที่1ก็มาถึงจุดให้น้ำที่
ค่ะ
3แล้วก็ปั่นตรงกลับเข้าเมืองครับเมื่อมาถึง สะพาน ข้ามสะพานนเรศวรแล้วก็ให้ชิดขวา แล้วก็กลับตัวที่หน้าที่ทำการสรรพากร
อืม
แล้วก็เลี้ยวซ้ายผ่านที่ทำการอำเภอเข้าสู่เส้นชัย
ครับ
อือฮึ
ครับ สำหรับเส้นทาง 9 กิโลเมตร สำหรับพวกผู้หลักผู้ใหญ่ท่านผู้มีเกียรติทั้งหลายที่จะมาร่วมงานแล้วก็จะปั่นชมเมืองอาจจะเป็นผู้สูงอายุหรือ
ค่ะ ค่ะ
นักท่องเที่ยวที่จะมาปั่นท่องเที่ยวเมืองสองแควก็เบาๆ
ค่ะ เอาเบาๆ 9กิโล
9 กิโลก็ปั่นออกจากหน้าศาลากลางหลังจากปล่อยตัวรุ่นไกลเรียบร้อยแล้วครับก็ข้ามสะพานนเรศวร
ครับ
ครับมาถึงหน้าห้างสรรพสินค้าท็อปแลนด์ก็ทำยูเทิร์นใต้สะพานสูง
อื ม
เข้าถนน เอกาทศรถ
ครับ
ครับผ่าน ย่านการค้า แล้วก็มาถึงวงเวียนสถานีรถไฟพิษณุโลก ทำเลี้ยวขวา
ครับ
เข้าถนนนเรศวร มาถึงสี่แยกธนาคารกรุงไทยก็เลี้ยวซ้ายเข้าถนนบรมไตรโลกนาถ
ครับ
ครับ ปั่นมาจนถึงที่ทำการ เทศบาลนครพิษณุโลกก็เป็นจุดให้น้ำ
ครับ
ครับพักให้น้ำให้ท่าดื่มน้ำให้สดชื่นแล้วก็ปั่นต่อมาถึงริมน้ำเข้าถนนพุทธบูชาเลี้ยวขวา
อืม
ทีนี้ก็ปั่นเลาะริมแม่น้ำน่าน
ครับ
มาจนถึงสะพานสุพรรณกัลยา ครับเลี้ยวซ้ายขึ้นสะพาน ไปวัดจันทร์ตะวันตก
ครับ
ครับเข้าถนนพุทธบูชาใช่ไหมครับ
ครับ
ถนนประชาอุทิศครับ
แถวนั้นอ่า
ครับ
ถนนประชาอุทิศ
ประชาอุทิศ
คือไปคูเมือง
ครับถนนประชาอุทิศขอโทษครับถนนประชาอุทิศแล้วก็
ครับ
มาจนถึงสี่แยกบ้านคลอง
ครับ
ค่ะ
สี่แยกบ้านคลองก็เลี้ยวขวา ผ่านที่ทำการอำเภอเลี้ยวซ้ายเข้า
อืม
เข้า
จุด
จุด finish
จุด finish หรือ
อ่า
ครับ
ว่าเส้นชัย
อืม
ครับ
9 กิโลพอดีใช่ไหมคะ
ครับ9 กิโลพอดีครับ
อืมค่ะ
ถ้าเลย M มาที่ MSS ก็ครบ10กิโลได้นะครับ
<laughs> ครับ
ค่ะแล้วคนที่สมัครเนี่ยเขาบอกว่าเอ๊ะจะได้สิทธิประโยชน์อะไรบ้างหลังจากที่เราสมัคร
ครับ
ใช่
VIP 1,000ใช่ไหมคะจะได้อะไรบ้างคะ
ครับครับ
ขอเรียนเชิญพิเศษครับ
เรียนอย่างนี้
ค่ะ
ครับ
เรียนอย่างนี้ครับว่า เราคุยถึง600ก่อนแล้วกัน
อืม
ครับ
600เนี่ย600ก็จะมีคนทั้งประเทศ
ค่ะ
นะฮะคนต่างจังหวัดจะเยอะ ประการแรกเลยจะได้เสื้อเนี่ยหอการค้าทำเสื้อทั้งทีเนี่ยเราไม่อยากทำเสื้อไม่ดีให้นะฮะ
อืม ครับ
สวยแน่นอน
เราเรียนว่าเราลงทุนเยอะกับเสื้อ
ค่ะ
เสื้อเป็นเสื้อนาโนยืดสี่ทิศถ้านักปั่นจักรยานจะรู้ว่าไอ้เสื้อแบบที่ยืดได้สี่ทิศเนี่ย
อืม ค่ะ
มันเปียกได้แล้วก็แห้งเร็ว
อืมเวลาเราโดนเหงื่อออกใช่ไหมคะ
แล้วก็เบา ระบายความใช่ครับใช่ครับ แล้วก็ทุกคนได้เสื้ออยู่แล้ว
ค่ะ
เวลามาลงทะเบียน ท่านจะได้รับอาหารมื้อเช้าอาหารของอร่อยของอร่อยเมืองพิษณุโลกนะฮะ
อืมได้อาหารด้วยค่ะ
ปั่นกลับมาก็ยังได้รับอาหารมื้อเที่ยงอีก
โอ้โฮคุ้มเลยค่ะ
ของอร่อยเมืองพิษณุโลกถ้าทุกท่านเข้าเส้นชัย จะได้วัตถุมงคลที่หอการค้าเนี่ยทำเมื่อเกือบ10 ปีที่แล้วรุ่น2ราชันดำ
โอ้โฮ
เนี่ยฮะ
สวยมากเลยค่ะ
ครับ
2ราชันดำเนี่ยต้องเรียนอย่างนี้ครับว่าด้านหน้าเนี่ยเป็นองค์ราชัน
ค่ะ
องค์จตุคามนะฮะแล้วก็ด้านหลังเป็นองค์สมเด็จ พระนเรศวร เรียนว่าสวยฮะต้นทุนตัวนี้ที่เราเคยทำจำหน่ายเนี่ยองค์ทองแดงเนี่ยประมาณ100 บาทนะฮะ
ค่ะ
ส่วน อีกอันนึงเป็น เนื้อที่หาสารพิเศษมาใส่
อ๋อค่ะ
อย่างเงี้ยเราจำหน่ายองค์ละ 1,000 บาท
ค่ะ
งั้น
ครับ
ท่านใดที่สมัคร VIP เนี่ย จะได้อันนี้ด้วย
อืม
อันนี้นี่คือสิทธิประโยชน์ที่ทุกท่านจะได้นะฮะ
ค่ะ
ครับ
คุ้มจริงๆ
ครับ
ค่ะ
อันนี้ก็
ได้เสื้อด้วยได้อาหารด้วย
เสร็จแล้วจะเรียนอย่างนี้ฮะว่าท่านปั่นเสร็จแล้วเนี่ยอาจจะได้ของชำร่วยติดบ้านกลับบ้านอีกเรามีจับรางวัลเฉพาะที่มาปั่นจักรยาน
อ๋อเหรอคะมีรางวัลด้วย
ครับ
เรามอบรถจักรยานยนต์ให้อีก1 คัน
โอ้โฮ
โอ้โฮ ใครจะเป็นผู้โชคดีปั่นจักรยานแล้วได้รถมอเตอร์ไซค์กลับบ้านอีก
ใช่ครับใช่ครับ ไม่ได้มีรถจักรยานยนต์อย่างเดียวนะ
ครับ
อา
ฮะเรายังมีของชำร่วยอื่นๆแจกแถมให้ขนให้ระลึกถึงเมืองพิษณุโลกอยู่ตลอดเวลานะครับอย่างนั้นเรียนว่านักปั่นเนี่ย
อืม ค่ะ
เตรียมมาได้เลยฮะ รับเยอะฮะรับเยอะรถจักรยานยนต์ตู้เย็น
สิทธิประโยชน์มากมาย
โอ้โฮ
อะไรอย่างเงี้ยนะครับมี
อืม
ครับ
ครับ
ลุ้นโชคกันเลย
ครับ
ต้องถามอาจารย์บ้างนะครับในส่วนของโรงเรียนสินหมินที่มาร่วมในครั้งนี้เป็นอย่างไรบ้างครับอาจารย์
ค่ะ ในส่วนของเรียนสิมินก็ดูแลในส่วนของช่องทางการรับสมัครนะคะ
ครับ
เราก็ทำไว้หลายช่องทางมากทั้งสมัครด้วยตนเองแล้วก็สมัครออนไลน์ ถ้าสมัครด้วยตนเองเนี่ยก็สามารถสมัครได้ที่หอการค้า แล้วก็โรงเรียนซินหมินก็เป็นจุดรับสมัครเหมือนกัน แล้วก็ร้านจักรยานในจังหวัดพิษณุโลกก็เป็นศูนย์รับสมัครเหมือนกัน ก็จะมีป้ายติดหน้าร้านว่าเป็นศูนย์รับสมัครด้วยตนเองนะคะ ในส่วนที่2ก็สมัครออนไลน์ เราก็จะเปิดเป็นเพจ
ครับ
ของ www Thai MTB ซึ่งเป็นศูนย์รวมของนักปั่นทั่วประเทศนะคะ
ครับ
ก็จะมาดูแล้วก็เราก็จะมีรายละเอียดทั้งสิทธิประโยชน์วิธีการสมัครนะคะ เพียงแค่ท่านเข้าไปดู แล้วก็จะมีในส่วนของกรอกข้อมูลใบสมัครออนไลน์ไว้ให้ Google Form ไว้ให้อำนวยความสะดวกไว้เรียบร้อยนะคะ
ค่ะ
หลังจากที่ท่านกรอกใบสมัครออนไลน์แล้ว ท่านก็โอนเงินนะคะ MTB อีกที่หนึ่งก็คือเปิดเพจเป็นเพจ Facebook ของปิดเมืองปั่น
ครับ
นะคะ เป็นชื่อปิดเมืองปั่นเปิดเมืองกินเยือนถิ่นสองแควครั้งที่1เลยค่ะ หรือง่ายๆเลยก็ search ใน Google ก็เจอเราแล้วค่ะ
ครับ
<laughs>
อันนี้ก็
ตอนนี้ได้รับการตอบรับเป็นยังไงบ้างคะจากนักปั่น
ก็ได้รับการตอบรับเข้ามาดู ค่อนข้างเยอะมากเลยค่ะ 4-5 พันท่านนะคะ แต่ว่าอาจจะเป็นในภาคเหนือที่เข้ามาสนใจ เพราะว่าเราเข้าไป ลงข้อมูลที่ไทย MTB ค่อนข้างจะแพร่หลายนะคะ แล้วก็ตอนนี้ก็ยังเปิดรับสมัครอยู่เรื่อยๆค่ะ
ค่ะ
เปิดรับสมัครอยู่เรื่อยๆ
อืม
นะคะ สำหรับท่านที่สนใจนะคะ
ครับ
แล้วก็ถ้ายังไงเนี่ย มีเบอร์โทรติดต่อนะคะสะดวกมากนะคะ
ค่ะ
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
ให้รบกวนทิ้งเบอร์โทรเนาะเผื่อว่าคุณผู้ชมท่านใดเนี่ยสงสัยอยากโทรสอบถามเพิ่มเติมครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะค่ะ ก็หลักๆเลยก็โทรที่ศูนย์โรงเรียนซินหมินได้นะคะ 055 ค่ะ 219954 นะคะ ในส่วนของจุดรับสมัครโรงเรียนซินหมินนะคะ ในส่วนของหอการค้าก็โทร 0864409535 ค่ะ
ครับ
ค่ะ
ค่ะติดต่อมาได้
ในเรื่องของการจราจรล่ะคะรองรับอะไรยังไงบ้างคะในวันนั้น
ที่จริงใน concept แล้วว่าปิดเมืองปั่นเนี่ยเรากังวลมากเกี่ยวกับเรื่องความปลอดภัย
อา อืม
นอกจากจริงๆเมืองพิษณุโลกเป็นเมืองที่มีความปลอดภัยอยู่แล้วเพราะเนื่องจากมีศูนย์ราชการมีอะไรอยู่ข้าราชการค่อนข้างเยอะ เราเตรียม เชิญตำรวจนะฮะเราเชิญอพปร
ค่ะ
เราเชิญเทศกิจ
ครับ
เนี้ยร่วมกันสร้างความปลอดภัยในเมืองพิษณุโลกนะครับจะสังเกตว่าก่อนงานจัดสักวันสองวันเราจะเริ่มมีป้ายบอกเส้นทาง
อื
บอกทางจราจรเพื่อไม่ให้เกิดมีปัญหา
ม
ค่ะ
แล้วจุดที่ล่อแหลมเสี่ยงเราจะมีเจ้าหน้าที่3หน่วยนี้แหละเข้าไปด้วยบูรณาการครับ
อืมเตรียมพร้อม
ครับ
ซึ่งระหว่างทางก็จะมี Marshal ที่จะดูแลเรื่องความปลอดภัยตลอดทางเลยใช่ไหมครับ
ใช่ ใช่ครับใช่ครับ
แล้วเรื่องของรถพยาบาลนะครับท่าน
ก็มีฮะเราเตรียมไว้ก็อย่างที่บอกท่านประธานหอการค้าเราเนี่ยมีโรงพยาบาลอยู่แล้ว
อ๋อค่ะ
อืม
แล้วก็จะมี
เตรียม
โรงพยาบาลอีกหลายโรงพยาบาลเข้ามาร่วมซึ่งขอความอนุเคราะห์
ครับ
ค่ะ
ซึ่งก็ได้รับความร่วมมืออย่างดีฮะนะฮะ
อืมแต่คิดว่าไม่ค่อยคงจะไม่มีใครใช้บริการเพราะว่าส่วนใหญ่มืออาชีพ
น่าจะฟิตกันแล้ว <laughs> คาดหวังอย่างไรกับการจัดงานบ้างครับสำหรับหอการค้าครับ
หอการค้าคาดหวังจริงๆแล้วเราจุดประสงค์ในการกระตุ้นเศรษฐกิจ
ค่ะ
เป็นหลักนะฮะว่าเราตอนนี้เราจะสังเกตว่า เมืองพิษณุโลกเราเองเนี่ย ก็จะเริ่มเศรษฐกิจ เริ่มขาลง
ค่ะ
นะฮะ เราไม่อยากให้พ่อแม่พี่น้องชาวเมืองพิษณุโลกเนี่ยมีผลกระทบมากนัก ทำอะไรไงก็ได้ที่จะเชิญคนทั้งประเทศมาปั่นจักรยานแล้ว พาครอบครัวเขามาเที่ยวพิษณุโลกพิษณุโลกมีอีกเยอะ
อืม ค่ะ
ที่น่าเที่ยวนะมีของกินอีกเยอะที่น่าพาครอบครัวมาชิมกัน อย่างเงี้ยเราก็จะมาปั่นที่นี่เราคาดหวังว่าจะมีประมาณสัก 1,000 ครอบครัวขึ้นมาอยู่ที่นี่ แล้วเป็นการมาพักโรงแรม
ค่ะ
ขอราคาพิเศษมากินของอร่อยในเมืองพิษณุโลก
อืม
แล้วมากราบไหว้พระพุทธชินราช
อืม
เป็นสิริมงคล
อืม
ก่อนกลับอะไรอย่างเงี้ยนะ ซึ่งเราเรียนว่านอกจากการปั่นครั้งนี้เนี่ยมีภาคกลางวันเนี่ยเรามีภาคกลางคืนอีกด้วยครับ
อ๋อเหรอ
ภาคกลางคืนเราจะจัดงานอยู่ที่สวนชมน่าน
ค่ะ
สวนชมน่านเนี่ยเราเชิญพ่อค้าแม่ค้าที่ของดีเมืองพิษณุโลกมากินเนี่ย
อืม
ไม่เก็บค่าใช้จ่ายฟรีหมดฮะ
อ๋อเหรอคะ
เราจัดฟรีให้เลยจัดฟรีแล้วเรามีคอนเสิร์ตกลางคืน
โอ้โฮใครมาคะน่ะคอนเสิร์ต
ใช่ฮะคอนเสิร์ตกลางคืน
<laughs> ใครมา
คืนวันที่สี่นะคะคืนวันที่สี่
คืนที่ 4
คืนวันที่
ค่ะ
กับคืนวันที่ 5
4
คืนวันที่สี่
นะมี 2
อ๋อเหรอคะ
ค่ะ
คืน
ค่ะคืนวันที่สี่
ต้องเรียนนะมามีคืนที่4กับคืนที่5 2คืน
ครับ
เพราะว่านักปั่นโดยทั่วไปเนี่ยก่อนที่จะมาเนี่ยเขาจะมาก่อน1วัน
อืมใช่ค่ะ
อืม
ก็คือคืนที่
มาเตรียมพร้อมก่อน
4 เขาก็จะมานี่กินของอร่อยละเมืองพิษณุโลกนะฮะแล้วก็มีคอนเสิร์ต เสร็จแล้วเช้าวันที่5เขาปั่น ถ้ายังติดใจของอร่อยอยู่เพราะมีเยอะเป็นร้อยล้าน
อืม ค่ะ
อาจจะชิมยังไม่ทั่วถึงวันที่2คือวันที่5นะ ก็มาชิมต่อได้อีกนะฮะก็จะมีคอนเสิร์ตเหมือนกันนะครับ
อืมคุ้มจริงๆนะ
ใช่
ค่ะช่วงท้ายรายการอยากให้ทุกท่านฝากอะไรถึงคุณผู้ชมเกี่ยวกับโครงการปิดเมืองปั่นเปิดเมืองกินเยือนถิ่นสองแควค่ะ
ครับก็สุดท้ายนะฮะเราอยากจะเชิญชวนคนพิษณุโลกนะฮะ
ครับ
นักปั่นชาวเมืองพิษณุโลกออกมาร่วมต้อนรับ คนทั้งประเทศที่จะมาปั่น ในงานบ้านเรามาต้อนรับในฐานะเราเป็นแขกบ้านแขกเมืองที่สำคัญเนี่ยถ้าใครท่านใดเป็นนักปั่นอยากเชิญชวนมาปั่นร่วมกับแขก
ค่ะ
บ้านแขกเมืองของเรา เราเรียนอย่างนี้ฮะว่าวันงานเนี่ยเราจะมีท่าน ปลัดกระทรวงมหาดไทย
ค่ะ
ท่านมาปั่นด้วย ก็เราในฐานะแขกบ้านแขกเมืองก็ มาร่วมปั่นก็จะเกิดสร้างสีสันในเมืองพิษณุโลกและเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจไปในตัวนะครับ
ครับ
ค่ะไม่ได้เพิ่มเติมนะคะ
ลอง
ครับก็ เรา ทีมงาน ที่ช่วยกันดูแล เรื่องการจัดงานในการปั่นของหอการค้าพิษณุโลกที่เป็น แม่งานในคราวนี้เนี่ยก็ร่วมประสานงานกันอย่างเต็มที่ครับก็อยากจะเชิญชวนนักปั่นโดยเฉพาะชาวพิษณุโลกแล้วก็เพื่อนฝูง พี่น้อง พ้องเพื่อนชาวนักปั่นทั่วประเทศมาเยือนถิ่น มาเยี่ยมเยือน บ้านเรานะครับเป็นการแลกเปลี่ยนเรียนรู้แล้วก็ดูวัฒนธรรมประเพณีการกินการอยู่บ้านเมืองของเมืองพิษณุโลกนะครับเป็นโอกาสที่ดีเพราะว่าหอการค้า จัดงานครั้งนี้ไม่ได้จัดเพื่อมาปั่นเพียงอย่างเดียวมีทั้งของแจกของแถมของรางวัลแล้วก็มีคอนเสิร์ตมีอาหาร หลากหลายมากมายน่ามามากครับ
ครับ
เชิญครับ
อาจารย์ค่ะ
ก็ เช่นเดียวกันนะคะก็ขอเชิญชวนชาวจังหวัดพิษณุโลกของเรานะคะมาร่วมเป็นเจ้าภาพนะคะต้อนรับแขก ที่จะมาเยือนพิษณุโลกของเรานะคะแล้วก็มาร่วมกันปั่นให้เกิดปรากฏการณ์ที่ว่าพวกเราร่วมมือร่วมใจสามัคคีกันนะคะปิดเมืองปั่นให้สมกับชื่อปิดเมืองปั่นเปิดเมืองกินเยือนถิ่นสองแควครั้งที่1ของเรานะคะก็ขอเชิญชวนชาวจังหวัดพิษณุโลกของเรานะคะมาร่วมกัน
กิจกรรมวันที่5กุมภาพันธ์ใช่ไหมคะ
ค่ะ
กิจกรรมกลางคืนมีวันที่
วันที่ 4 ค่ะ
4 กับวันที่ 5และกิจกรรมในการปั่นมีวันที่5เช้าครับ
นะครับและทั้งหมดนี้ก็เป็นกิจกรรมที่ดีแล้วก็อยากให้คุณผู้ชมมาร่วมกันนะครับค่าสมัครถือว่าไม่แพงเลยถ้าเทียบกับสิ่งที่เขาบอกมาคือคุ้มจริงๆสำหรับคนพิษณุโลกเนี่ยก็ต้องสามารถมาร่วมงานกันได้นะครับวันนี้ต้องขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่มาร่วมพูดคุยกันในวันนี้ครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากค่ะ เดี๋ยวเราจะพักกันสักครู่ช่วงหน้าจะมาพูดถึงการประกวด Miss Grand พิษณุโลก 2017 จะจัดขึ้นที่ไหนอย่างไรการรับสมัครเป็นอย่างไรเดี๋ยวติดตามครู่เดียวค่ะ
ครับ